สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ อันนี้จะเป็น ไอตัวใหม่นะครับมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ชื่อจำไม่ได้ ส่วนตัวนี้พลายงาม ตัวนี้สีดอใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ ตัวนี้นะครับ
ตอนนี้พลายงามนะคะ เข้าไปพักเรียบร้อยนะคะ เข้าไปที่ปางนะคะ พลายงามพักแล้ว ไปกับพี่ควานนะคะ ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก ให้ควานน้อย ยื่นทางไหนได้ ข้างๆนะ รอแป๊บหนึ่งสีดอใหญ่แป๊บหนึ่งนะอย่าเหยียบกันเนอะขอบคุณครับครับ สีดอใหญ่ไปพักแล้ว ควานน้อยนะคะ ควานน้อยของเราเป็นคนคุมช้างอ่ะนี่แล้วก็มี ควานใหญ่ ด้วย กลับไปพักที่เดียวกันกับพลายงามนะคะ คุณยายก็กำลังเดินตามมาคุณยายเดินช้าหน่อย คุณยายกำลังเดินนะคะ คุณยาย70 กว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าปางก็ปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะก็แบบว่า ปล่อยให้มีอิสระนะคะในการเดิน เหมือนคุณยายจะเดินไม่ไหวเลยนะคุณยาย <laughs> คุณยายบอกว่าอย่าเร่งอย่าเร่งเดินไม่ไหวแล้ว คุณยายไปพักแล้วคุณยายจะแวะกินไม่ได้ ห้ามฟังด้วยนะ คุณยายชอบแวะ คุณยายกลับไปพักแล้ว พี่ควานแบบเดินตัวชิวๆเลยนะคะ <laughs> วันนี้น่าจะถึงที่พักนะคะ ไปแล้วคุณยายไปแล้ว
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ